แมวเมา Reaction Behind the Scene ของ My School President แฟนผมเป็นประธานนักเรียนใน EP ที่ 6 แล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราแบบว่าดูตัว เรื่องซีรีส์มาจบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดู Behind the Scene แล้วก็มาดู MV เพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนที่แก๊งวง ChinZhilla เขาแบบว่าถ่ายส่งประกวดแบบว่าส่งออดิชั่นHot Wave นะคะทุกคนก็ไปเริ่มที่ Behind the Scene ก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิป Behind the Scene แบบเต็มๆเลยเนี่ยสามารถรับชมได้ที่ GMMTV Official นะคะ YouTube ของ GMM เลยทุกคนในนั้นก็จะมีแบบว่าเป็น playlist Behind the Scene ครบทั้งแบบ 12 EP เลยก็สามารถไปตามรับดูรับชมกันได้นะจ๊ะแล้วก็ สำหรับแมวเม้าท์ตอนนี้ก็ เป็นการแบบว่า มาดูมาชมเบื้องหลังนั่นแหละทุกคนก็ไปกันเลยจ้า
ที่ มึงถามว่า กูชอบใครในชมรมมึงอะจริงๆแล้วกูชอบมึงนะเว้ยกูชอบมึงนานแล้วอะเอ้ยกัน กัน
เล่นคนเดียว ไอซีนที่คิดใช่ไหม จะบ้าตาย โอ้ย take เดียวผ่านเลยเหรอ
ได้แล้วนะเว้ย
ไม่ธรรมดา
อ้าวจบแล้วเหรอ
ไม่ธรรมดา
เฮ้ย ไวว่ะวันนี้ เจมีไนน์ take เดียวผ่านตลอดเลย
เฮ้ยหรอเก่งจังเลย
ยอด
take เดียวผ่านตลอดเลยเหรอลูก
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ทำไมเราต้องเสียใจขนาดนั้นนะ
อ๋อเขาไม่รับรักเราอ่ะโถ่นี่ขนาดเป็นแค่ในจินตนาการนะ
อ๋อจินตนาการเฉยๆนะ
ใช่ถ้าชีวิตจริงเขารับรักเราไปนานแล้วเราหล่อเท่ขนาดนี้
เฮ้ย
คนอะไรจะไม่รับรัก
บ้าจริง
เราเป็นแค่เพื่อนกัน
เออ เอ้ยหรือเราต้องไปดูเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนก่อนแล้วค่อยมาดู behind the scene วะ อันนี้คือชุดใน MV เหรอ เออเมื่อกี้ทำไมเราไม่ฟังเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนก่อนแล้วค่อยมาดู behind the scene เนาะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแยก เปลี่ยนแผนทุกคน เปลี่ยนแผน เราจะไปฟังเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนก่อนแล้วค่อยมาดู behind the scene เออเพราะว่าเมื่อกี้มันเห็นมีชุดนั้นไม่เห็นถ่ายในเรื่องอ่ะเออเพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันก็จะไปดู MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนก่อนเผื่อมันมีอะไรที่แบบว่าเออตึงโป๊ะให้ฉันได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าฉันเห็นอีกคลิปนึงเนี่ยนักแสดงแฟนผมเป็นประธานนักเรียน reaction MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเบอร์ cover เนี่ย <laughs> เออเพราะฉะนั้นอ่ะเปลี่ยนแผนเมื่อกี้ reset ยกเลิกยกเลิก ยกเลิกยกเลิก เราจะไปดู MV เพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนของ ChinZhilla ก่อนนะคะแล้วค่อยไปดู behind the scene แล้วเดี๋ยวจะไปดูที่นักแสดง reaction อ่ะโอเคเปลี่ยนแผน cut เออพ่อหนุ่มมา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 
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเล
cover by ชินชิล่า มา
ยรู้สึกดีจังที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นกันไปกว่านั้นเล่นทักมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน
เฮ้ยอย่ามาทำหน้าน่ารักใส่นะ อ๋อนี่ไงชุดวงจริงด้วย
มากันกับเพื่อนควรจะเป็นเล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ เธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง ที่เล่นแบบนี้นั้นมันแปลว่าไง ฉันยังสับสนและสงสัย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมาก
ไม่คิดอะไร ที่ไม่ อุ๊ย อ๋อใน MV อันนั้นเป็นกุ้งเนาะอันนี้เป็นแครอทรูปหัวใจ แบบงบน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
จะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม จะใจให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
อ้าว อ่าเอ้ย
อย่าเล่นกันว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักที
เอ้ย เอ้ย
ว่าที่ฉัน
ทิวสนถ่ายดีอะเนี่ย
จะยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
โอ้ยนี่ไง เอ้ย
เออคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น
อ๋อ ได้เลย
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน
โอ้ได้เลย
เพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกพรเริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอด
เออ โอ้ย แสงสวยด้วย
ใจ เธอคิด
อุ้ยเสียงน้องฟอร์ดแน่เลย
กันหรือเปล่าเจอ แบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปแม้มันไม่
น้องฟอร์ดจริงด้วย
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อเล่นฉันก็เป็น
อุ้ย เฮ้ย
ให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น
เอ้า อุ้ย เอา ไอ้นั่นไง พัดมือเจ็บอ่ะผู้กำกับลงมาเล่นเอง
หยุดเล่นกันเพื่อเล่น
เอา ทิวสนปอ
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัว
เฮ้ยแต่ว่าในนั้นอ่ะใน MV อ่ะคู่ก๋วยเตี๋ยวสมหวังคู เดียวนะคู่อื่นไม่สมหวังนะ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักที
เอาอ่ะเสิร์ฟติดเน็ต
ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่น
โอ้ยเธอสมหวังจริงๆด้วยเห็นไหม
ฉันก็เป็น ให้เธอได้ไว้จะได้ต้องทำใจ
นี่สมหวังสมหวังอยู่คู่เดียวด้วยมั้ง
รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นกันเพื่อเล่น
เฮ้ย
จะให้กูข้ามไปหามึงหรือมึงจะข้ามมาหากู
เอาไม่รอเขาตอบหน่อยเหรอหนู ไม่รอเขาตอบหน่อยแล้วไอ้หนุ่ม ว้ายโดนไหมมุมกล้อง มุมกล้องมุมกล้อง โอ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ อะหรือว่า เอ๊ะเออคือหรือว่าที่ทิวสนช่วยตินอะ เพราะทิวสนก็แอบชอบปอ หรือเปล่าวะ เพราะว่ามันจริงๆอะทิวสนปอมันมีตั้งแต่ EP นั่นละไอที่มาติวที่บ้านที่ร้านน้องกันอะแล้วเป็นทิวสนปออะ เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วว่าทิวสนอะแอบชอบปอแล้วก็เลยช่วยตินเพื่อที่ให้แบบว่าตินจีบหัวหน้าชมรมใช่ปะแล้วตัวเองก็จะได้จีบน้องปอต่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย บ้าน่ะบ้าจริง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย MVD อ๋อแต่สรุปก็คือ เขาก็ ให้คู่คอนโดสมหวังด้วยเพราะว่า ถูกต้องมันต้องสมหวัง เออเพราะว่าอันใน MV เพลงเต็มของเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนของ Tilly Birds ใช่ปะมันจะมีแค่คู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นคู่ที่สมหวังเออแล้วสุดท้ายก็แก๊ง Tilly Birds กับมิลลี่อ่ะก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแต่ว่าคู่คอนโดกับคู่แบบว่านักกีฬาที่เป็นแบบว่าหญิงๆอ่ะ ไม่แบบ ไม่ได้สมหวัง อุ้ยแต่ว่าอันนี้เขาปรับมาให้เป็นคู่คอนโดสมหวังแล้วก็คง คอนเซปต์เดิมที่แบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็สมหวังอะไรเงี้ยอุ้ยหรือว่าจะเป็นการเปิดตัวคู่ใหม่วะ อุ้ยเพราะว่าเขาเคยหย่อนเทียวสนกับปอมาแล้วใน EP ที่แล้วที่เป็นแบบว่าเออมาติวที่บ้านน้องกันน่ะ หรอฉันมาไม่ทันมาร์คฟอร์ดแล้วเนี่ย ฉันมาไม่ทันมาร์คฟอร์ดแล้วเนี่ย อุ้ยใจเจ็บอ่ะเอ้ยฉันมาไม่ทันมาร์คฟอร์ดหรอ อ่ะโอเคเราก็สามารถไปดู behind the scene กันได้แล้วนะคะทุกคน ก็มันแบบว่า ไม่ได้ดูในไอ้นั่นน่ะเขาก็ไม่ให้เราดูอ่ะ เออในเรื่องเขาก็ไม่ให้เราดูอ่ะเราก็ต้องไปดูแยกเห็นไหมเราก็เลยต้องมาดูก่อนดู behind the scene จะบ้า ไปดูประธานอกหักกันอีกสักรอบ
ถามว่า
โอ้ยจะบ้าตาย
ชอบใครในชมรมมึงอะ จริงๆแล้วกูชอบมึงนะเว้ยกูชอบมึงนานแล้วอะเอ้ยกัน
อู้ว้าว ไม่ทันแล้วเนาะ
โอ้
ดูตัดต้นไปละ
ทำไม
เก่งจังเลยลูก เออเทคเดียวผ่านเก่งมากเลยจมนอ
อ้าวจบแล้วเหรอ
เฮ้ยวันนี้ไวว่ะวันนี้
เก่งมากลูกเปลี่ยนชุดไป
เจมีไนน์ take เดียวผ่านตลอดเลยสุดยอดจริง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ทำไมเราต้องเสียใจขนาดนั้นนะ
อ๋อเขาไม่รับรักเราอ่ะโถยนี่ขนาดเป็นแค่ในจินตนาการนะ
อ๋อจินตนาการเฉยๆนะ
ใช่ถ้าชีวิตจริงเขารับรักเราไปนานแล้วเราหล่อเท่ขนาดนี้
นี
เอ่อเราเหล่ท่อขนาดนี้ชีวิตจริงอ่ะ อืม
เราเป็นแค่เพื่อนกัน อ๋อได้เลย
เออ ดีนะกลับตัวทันเห็นชุดนี้แล้วแบบเอ๊ะ เราไปดู MV ก่อนดีกว่าวะ จะบ้า
พยาเฉย
เหินเลย
เหินฟ้าไปเลย
อันนี้เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้องครับ
ส่งได้เหรอ
ก็อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะแต่คนต่อแถวขนาดนั้น
เออ
ไอ้ลูกกระจอกสองคนนี้มันทำดีผมก็เลยเทคโอเวอร์ป้ามาทำต่อ
<laughs> ลูกกระจอก
เศษเงินตู้เย็นเหมือนเดิม ก็แต่คนรวยอะเพราะว่าให้มันทำได้ผมก็นั่งจดสบายๆมันก็จุ๊บอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ว่าพี่
ยืนเลยมา
นี่จะ
เชื่อโคตรจัดจริง
อ่า
เราต้องจินตนาการตามเขาว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มี
คือไง
ลงดูดวิญญาณ
อะไรจะหลับ หนูจะหลับแล้วลูก
มันหลับหรือมันแบบเขาเรียกว่าทำอารมณ์หรือมันหลับอยู่
ซีนนี้ดีมากเลยอ่ะนี่ชอบมากเลย เนี่ยเราคือแบบถ้าสมมุติว่าน้องกั้นมานอนข้างๆจริงๆตินก็คงจะทำแบบเนี้ยคือแบบรวบเขามากอดอ่ะ
เฮ้ยพี่พัด แขนเป็นอะไรเนี่ย ท้องมึงอ่ะให้กูลูกก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นแหละจนห้องมึงลงแหลกหมดแล้วเนี่ย
แล้วซีนใน MV ไม่มีซีนลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เอาเส้นหมี่มาทำเป็นรูปหัวใจเฉยๆไม่มีลูกไม่มีลวกไม่มีอะไรทั้งสิ้น จะบ้าเอ้ย
เร็วมึงเร็ว
เฮ้ย แก
วิ่งหนีปล่อยแม่งนอนไปอยากนอนมาก
เออ
ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ เหลือเกิน
จะบ้าตาย
คนในชมรมหน้าตาดี
ว้าว
อย่างเช่น
พัดอย่างเงี้ย
พัดนี่ตำแหน่งอะไรครับ
มือกลองฮะ
แล้วเล่นกลองดีไหมครับ
ช่ำชอง
ช่ำชองหมายถึงช่ำชองเรื่องกลอง
ใช่ครับ
รอช็อตรอช็อต
ส่งมาไว้นึกไม่ทันเอากลองไปก่อนนี่แหละ
3 2 Action
ไม่ได้ว่ะ เสียเวลาว่ะ แอบจิ้น
เฮ้ย เอาเหรอกัปตันเรือเหรอลูก
คู่หลักมากเลย
จริง เพราะว่าเขาแบบหวานหวานมาก
เคมีตรงกัน
อยากให้มีฉากจูบกันอยากเยอะๆ
นะ
เหรอ
มันจิ้นอ่ะ
เลยเหรอโฟร์
เสียเวลาว่ะ
ผมบอกพี่อู๋แล้วฉากเมื่อกี้ไม่ต้องจูบผ่านเหรียญเราจะจูบผ่านเหรียญทำไม
ใช่ไหม
เอาเหรียญลงแล้วก็จูบกันเลย น่ะ
สุดยอด
แหงมาก
รวมๆเพื่อนมาไอจีเป็นห้องพี่ชายเราห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากพอดีบ้านรวยครับ เศษเงินหลังตู้เย็นโกยๆมาก็ได้ห้องนี้พอดี
เฮ้ย
ยืมห้องนั้นบอกว่าเป็นห้องเขาเอง
โอ้ โม้แต่ผมก็ให้โม้ไปเพราะว่าเขาเรียกว่าคนรวยไม่อวด คนอวดแล้วไม่รวยให้เขาอวดไป
แต่หนูอวดอยู่
คนรวยผมไม่ต้องมาอวดอะไรอยู่แล้วให้เขาอวดไป
ไม่ใช่เขาแล้ว
ไอตอนนี้อวดอยู่นะ
เวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม
เท่อยู่นะแดงดำ
ใจฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนจะยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นกันเพื่อเล่น
คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น
อ๋อได้เลย
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมเริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาไกลตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอด
ใจ เธอ คิดเหมือนกันหรือเปล่าเจอ แบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปเมื่อมันไม่อาจเป็นจริ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อน
ตอนนี้ไม่ใช่ทุกวันศุกร์แล้วนะจ๊ะตอนนี้เป็นทุกวันอังคารเวลา 20:30 นะโอเคโอ้ไป
เฮ้ย
ต่อไปอุ้ย
ข้ามเส้นหรือเปล่า
มาต่อเลย ไหนๆคลิปมันต่อกันละ
เฮ้ย
เรามาดูแบบว่าเป็น
อะไรรู้
reaction
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย
ของเด็กๆแก๊งแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะคะ reaction MV
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนจะมาดู
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนกันนะทุกคน
MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับที่พวกเราเล่นกันไว้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน
ถูกต้องครับ
โหสนุกมากเลยว่ะ
มาเริ่มกันเลย5
เออ
4 3 2
ไวมากเริ่มให้ไหร่เพิ่มเสียงนี่ใครวะหล่อจังเลย
หนูไงคะลูกเจอใครซะอีก
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าห้องเลยเหรอ
เอาห้องกันซะแล้วเข้าห้องกันซะแล้ว
เฮ้ย
มากันกับเพื่อนควรจะ
เฮ้ยหล่อว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเออวันนี้น้องเนี่ย
เฮ้ยนี่เหมือนสควิดเกมเลย
ฝั่งซ้ายอ่ะยังไม่ออกมาเลยนะ
เฮ้ย
หัวใจก็มา
เฮ้ยเขิน
น้องไอ้รุ่นน้องชมรม ประธานนักเรียนเนี่ย
เฮ้ยยังไงเอาแล้ว
ยังไง
โอ้ยมีการคุยกับฟ้ากันนิดนึงนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้ามเส้นหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอย่านะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ใช่เอา
เฮ้ย
ยัง
เอาจะ
วินนี่
ไอ้
ไอ้พวกแย่งซอยมาก ไอ้พวกคนแย่งสี
เฮ้ยมาแล้วนี้กูร้องอีก เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณลอกเลียนแบบท่าเรานะ
อ๋อ ไม่เป็นไรให้เขายืมหน่อยโอเค
เอ้ยเหรอ
ยังไง
ทำไมนะ อ้าว friend zone
หรอถ้าเกี่ยวก้อยเป็นแบบว่าจมนฟหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาจะจูบไหมจูบไหมยังไงยังไงยังไง ตอนนั้นเราจูบปะวะ
เอาจำไม่ได้
อ้าว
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 เฮ้ย
ช็อต feel
พี่อู
ช็อต feel
โอ้ โหพี่อูอะไรมัน
นี่คนนี้
พี่อู
คนนี้
เออนี่พี่อูอะไรมาพาคินนี่เพื่อนกับ เนี่ยให้คู่ตัวเองฟินอยู่คู่เดียวเนี่ยคู่กำกับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาร์คฟอร์ด
อากาศนะ
น้องปอนหันไปหามาร์คเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเรื่องอะไรพูดอะไรพูดอะไร กลับ
พูดอะไร
ใช้กูข้ามไปหามึงหรือมึงจะข้ามมาหากู
เออถามไม่รอคำตอบ เฮ้ย โดนเหรอ โดนเหรอ
ไม่รู้
โดนกลับ
ไม่รู้
อ้าวโดนเหรอฉันนึกว่ามุมกล้อง
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
เล่นดูให้ดูหน่อยไม่เอาแค่นี้โดนไหมคุณว่า
ฉันนึกว่ามุมกล้องโดนเหรอ
ไม่บอกไม่บอกงั้นก็ทำให้ดู
คิดกันเอาเองอะ
ทำให้ดูหน่อยที่ยิงโดนยิงโดน
ที่จริงโดน
ทำให้ดูหน่อย
โดนเหรอ
หรออุ้ยฉันนึกว่ามุมกล้อง
ไม่ใช่เลยโดนตรงนี้ไง โดนมุมนี้
มาขอดู
ไหน
อ่า
มุมไหนอะคือมองภาพไม่ออกอะอยากมองใกล้ๆอะ
ไม่โดนมุมนี้นี่
เพื่อนกันไม่ต้องอายกัน
มา อ่ะ1 2 3
อ่า พ่อปู่กัน
เด็ดปิด
ไอ้เจมมันเขินไอ้เจมมันเขินไม่เขินนี่เพื่อนกันกลัวอะไร
มา
มีกันแค่นี้เพื่อน
ดูข้างหลังกล้องหน่อย
อ๋อ หลังกล้องอยู่กันเยอะ
ไอ้บอมแย่งซีน ผมบอกเลยทุกคนไปดูนะเห็นหน้าไอ้บอมว่าคุณต้องจับตาจะดูจิ้มไหนเฮ้ย เขาบอกทำหน้านิ่งๆไว้อย่าขยับเยอะแล้วอย่ากระพริบตาอยู่แค่นี้เลยไม่น่าตามึงเบิก
เขายังไม่ได้บอกความรู้สึกเลยไม่ใช่เหรอ
เรารู้สึกว่าชอบคู่ไหนสุดอะ
น่ากลัวมาก
ชอบคู่ผมสิ
เอ้ย
อุ้ย คู่ผมดีสุดแน่นอน
มันเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม
อ๋อ
มันเหมือนจะล่มแต่ว่า
แต่มันก็มาใหม่
มาใหม่สุดท้ายอะไรเงี้ย มันฟูฟิล
อ่ามีกิมมิกกิมมิก เอ้ย
เราจะดู MV นี้กันไปแล้วนะครับก็ไปดูซีรีส์เราด้วยนะครับ My School President นะครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนมีทั้งตินกันมีทั้งปอทิวสนมีทั้งทุกคนอ่ะมีทุกคนเลย
บอกเลยว่า
ทุกคนสมัยนั้นมันปอทิวสนจริงเหรอทิวสนปออ่ะ
ในซีรีส์เป็นอีก
เฮ้ยฉันมาไม่ทัน มาร์คฟอร์ดหรอ
ก็ฝากทุกคนไปติดตามนะ
เสียใจอ่ะ
นี่มันแค่จิ้มแจ่วแต่ในซีรีส์เนี่ยมันจิ้มแจ๋ว
จิ้มแจ๋ว
อ๋อโอเค
นี่
จิ้มแจ่วกับจิ้มแจ่ว
ฝากก็จะคมงงตั้งนานก็ฝากกันด้วยนะครับเจอกัน สองทุ่มครึ่ง นะครับ GMM 25 นะครับเจอกันครับ
ครับผม
ครับผม
เฮ้ยฉันมาไม่ทันทิวสนปออะ เฮ้ย ฉันมาไม่ทันทิวสนปออะ หรอตอนนั้นมันเป็นแบบว่ามีทิวสนปอใช่ไหม ใจเจ็บอีกแหละ หุยแม่งเสียใจว่ะหุยแปลว่าทิวสนน่าชอบน้องปอจริงๆด้วยอ่ะใช่ไหม ว่าแล้วทำไมช่วยตินขนาดนั้นโอ้ เรานี่มัน โหเสียดายอ่ะเสียดายมาไม่ทันทิวสนปอมาร์คฟอร์ด ฉันต้องแอบไปส่องดูละมาร์คฟอร์ด เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เขาแบบ เฮ้ย ช้ำใจไม่มีอะไรจะพูด ช้ำใจไม่มีอะไรจะพูด นอกจากว่าติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วโอ้โหแม่งใจเจ็บอ่ะมาไม่ทันมาฟอร์ดนะ